6นาฬิกากับ24นาทีแล้ว ที่ศรีเทพบ้านพี่สาว นะ ออกซ้อมสักหน่อย มา ได้การละได้การละ เอ๊ะ เดี๋ยวสิออกไปทางนี้ ทางนี้กันเดี๋ยวไปเลี้ยวเข้าห้างตลาด ครับผมครับผมอ่ะออกกำลังกายยังไงกัน หมู่บ้านวังไทร บ้านพี่เขยบ้านพี่สาว เอาไม้เข้าห้างตลาด เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น นะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคนรอ วัดวังไทร ข้างหน้าถนนใหญ่ ถึงแล้ว บ้านวังไทร อีก18กิโลถึงอำเภอ ชัยบาดาล บ้านคลองกระจัง คือหมู่บ้านแรกที่ เป็นรอยต่อเพชรบูรณ์กับลำนาลาย ของลพบุรี